สวัสดีครับผม พบพ้อกันอีกแล้วกับหมีภูหลวงพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายิงหาของใหญ่พี่น้องปลานิลใหญ่ บ่รู้สิพ้อบ่มื้อนี้ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อหมายกับหมายเก่าไว้ละ ว่าสิพาพี่น้องเลาะโอ้ยอ้อมพุ่นพี่น้องมึงเด้อหมายเด้อสิพาเบิ่งหมาย หมายบักไกลหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ้อมมื้อนึงก็บ่ฮอด ต้องการสมัครให้พลแม่นปืนหนึ่งตำแหน่งเด้อพี่น้องเด้อมายิงซอยกัน <laughs> ไปพี่น้องพาเบิ่งหมาย น้ำรวยใสบ่มื้อเนี่ยถ้าใสใครได้หมุดแล้วมื้อนี้ ไปเบิ่งกันไปถ่ายเบิ่งหมาย โอ้ย หมายบักหลายพี่น้องใกล้ไกลหมาย อ้อมมือหนึ่งอ้อมกับบ่ฮอดเนาะ พูดหมายนะพี่น้องเลย บักพันพันไร่พี่น้อง พันพันไร่เลยหมายนะคุณนะ เนี่ยมีผู้หลวงมาซ้ำปลานิลใหญ่พี่น้องหมายเก่าอะน้ำเคยใสละคุณนะ พี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามชมลุ้นๆพร้อมกันเด้อ ไป โอ้ยพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว โอ้กดไทยท่านพี่น้องเอง โอ้ยถ้าบ่ยิงก็ เปิดกล้องก็ยิงบ่ทัน โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ ไปแล้วไปแล้วโอ้ย พี่น้องเปิดปลาพี่น้อง ไปลุย โอ้ยอยู่ไหนน้องบัดเนี่ย เดี๋ยว เปิดกล้องบ่ทันพี่น้อง ถ้าเปิดกล้องทัน ก็บ่ได้ยิงเปียกเปียกครับผมเปียก อยู่ไหนเนาะปลาบัดเนี่ยอยู่ใส่เนาะพี่น้อง ซ้ายซ้ายใส่นี่ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วตัวโอ้ นี่พี่น้องอยู่นี่อยู่นี่ โอ้ เปิดกล้องบ่ทันพี่น้องเอ้ยปนินปนิน โอ้อยู่ไหนล่ะ โอ้ทุรักทุเลเนาะ อยู่ใส่เนาะตัวปลาเนี่ยอยู่ใส่เนาะโอ้พูดอะ บ่ได้บ่ได้ เข้าทางผิดพี่น้องเอ้ยอยู่พี่อยู่พี่ ดึงไปใส่ล่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อปนินไงอยู่ไหนล่ะ เห็นตัวเหลืองๆเนี่ยพี่น้อง อยู่ใส่วะ เอ้า โอ้นี่ พี่น้อง โอ้นี่เด้โอ้ โอ้ย พี่น้อง โอ้ ดินยักษ์พี่น้องโลกว่าโอ้ถึกห่าง แสดงมีส้นยิงพี่น้องเลย โอ้ โอเค ไป เอาไปยิงพี่น้อง ถึกแล้วพี่น้องถึก ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้วอุ้ย โอ้เต็มลำพี่น้องเลย ถึกแล้วถึกแล้วถึกแล้ว เอาบ่อยพอ เอาลงเอาลงเอา โอ้พี่น้องไอ้ลุม พี่น้อง ลุมโอ้ลึกเติบเถียบักแอวน้ำโอ้ โหลึกเถียบักแอวน้องน้ำน่ะ พี่เสย โอ้ เดี๋ยวก่อนโอ้เพีย พี่น้อง ลูกดอกปักอยู่ลุมพี่น้องเลย เป็นยังไงครับ อยู่เลือกเหรอ อยู่เลือกเหรอปนินไปไหน ไหนดูหน่อยดิถูกไหนเนี่ยโอ้โห โอ้เดี๋ยวโชว์ตัวโชว์ตัว เดี๋ยวอย่าดิ้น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  อย่าดิ้นสิครับเอ้ยอย่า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 โอ้ โอ้หลุมยักษ์พี่น้อง พี่น้อง โอ้โหยหางครับ <laughs> โอ้ยเกือบไม่ได้กินพี่น้อง โดนหางอ่ะโอ้ยโคตรแม่นเลยอ่ะ โอ้ยแจม ไปพี่น้อง เอาพี่น้อง เมื่อป้านเลยพี่น้องเลย ได้เวลาแล้วสุกแล้วพี่น้องมา ไปส่งแต้มมานี่ ใส่กระปุ๋ยมาดู ยังไง โอ้แต้มหนึ่ง โอ้ปลานิลยักษ์กว่านี้โอ้ได้อยู่เกือบ2 โลวะนี่ เกือบ2โล ได้ละกระปุ๋ยน้อย2 ตัวเต็มเลยพี่น้อง จับยากเลย ยาก โอ้ยแต่นี่ยักษ์มือนี่ สองแต้มมือเนี่ย สองแต้มสองแต้ม โอ้ มีแต่ไซโลกว่าเกือบ2 โลแล้วพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพอดไหมเด้อ น้ำกลางใสมือนี่ ฟ้าก็เห็นหลายตัวแต่บ่ได้ยิง มันลอยเลือกพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามุดพี่น้อง เดี๋ยวมุดไปหามื้อหน้าเด้อ นะ ขอบคุณหลายเด้อผู้ที่มาติดตามรับชม ดีที่มีคลิปให้ FC เบิ่งเนาะ <laughs> สวัสดีครับผม ล่ำลาไปเท่านี้